สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาวิตรีวรสันต์ชื่อเล่นชื่อนัสสาค่ะ ทำงานตำแหน่งบัณฑิตจบใหม่ มาจากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัยค่ะ โดยทำงานร่วมกับวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร และก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกไข่ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ค่ะ ดิฉันเป็นคนพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ อยู่ตำบลเกษตรพัฒนาหมู่ที่ 3 ค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ รู้สึกดีค่ะ ที่ได้นำความรู้ความสามารถมาใช้พัฒนาชุมชนหนองนกไข่ค่ะ แล้วก็ได้รู้จักการทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ วันนี้ขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์เพจ
กดไลค์ YouTube
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่ง